ก็ได้เป็นบทเรียนที่จะตรวจสอบแต่เราต้องยอมรับว่าในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เองหลายเรื่องก็ก็ไม่ได้ทำให้กลไกนั้นเดินได้เต็มที่อย่างที่ระบบวางผมยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าเราพูดเรื่องเรามีองค์กรตรวจสอบเยอะแยะแล้วเราก็พูดว่า ให้องค์กรทั้งหมดเนี่ยไปผูกโยงกับ วุฒิสภา แล้วก็บอกวุฒิสภาเนี่ยมีหน้าที่ถอดถอนด้วยลงมติถอดถอนได้เป็นคนตั้งองค์กรตรวจสอบได้ แล้วก็ไปมีเงื่อนไขข้อหนึ่งว่าวุฒิสภาเป็นกลางทางการเมือง คำอธิบายนี้ก็วิธีการเดียวครับก็คือว่าให้มาจากการเลือกตั้งแต่ให้เป็นกลางทางการเมืองวิธีการคือไม่ต้องหาเสียง อันนี้มันโจทย์มันผิด
คือถ้าท่านสังเกตให้ดีเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นก่อนสิบเก้ากันยาเนี่ยกระดุมเม็ดแรกนะ คือวุฒิสภาเนี่ย
วุฒิไม่ยอมทำเรื่องไม่
ผม ท่านความเห็นส่วนตัวผมเป็นอย่างนั้นครับ
กระดุมเม็ดแรกเลยนะฮะ
เห็นด้วย
เพราะว่าทำให้องค์กร อิสระต่างๆไม่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่นะครับ
ครับ
กับกลไกที่สองเนี่ยผมคิดว่าในรัฐธรรมนูญเองเนี่ย มีหลายเรื่องที่ขอให้มีกฎหมายบัญญัติ แต่รัฐบาลไม่ได้บัญญัตินะครับ
แล้วก็ไม่มีบทลงโทษ
แล้วก็ไม่มีบทลงโทษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันมากในกรรมาธิการยกร่างว่า รัฐธรรมนูญคือหลายคนก็บอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ควรเขียนยาว เขียนสั้นๆนะฮะไม่ยุ่งไม่ยากไม่ยาวนะครับแต่หลายคนก็ตั้งคำถามถ้าเขียนสั้นเนี่ยแล้วไปบอกให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยคำถามคือหนึ่งกฎหมายออกมาแล้วตรงตามเจตนารมณ์ไหมสองกฎหมายออกมาแล้ว บิดเบือนไหมสามไม่ออกกฎหมายจะทำยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นพอพูดอย่างนี้ก็ต้องกลับมาพูดว่าเอ๊ะท่านรัฐธรรมนูญต้องเขียนยาวต้องเขียนละเอียดอย่างน้อยที่สุดถ้าจะบอกกฎหมายบัญญัติควรกำหนดนะว่า อย่างน้อยต้องมีสาระสำคัญอะไร อย่างน้อยต้องออกภายในเมื่อไหร่และควรมีบทแซงชั่นว่าถ้าไม่ออกมีความผิดอะไร
ครับสำหรับ
อันนี้เราพูดกัน
สำหรับวัฒนธรรมการเมืองแบบไทยๆคงจะต้องเขียนยาวมั้งฮะ
ผมแล้วแล้วผมคิดอย่างนี้ครับคุณเติมศักดิ์อาจารย์ทวีว่าหลายคนบอกว่าอย่าไปเขียนยาวผมว่าผมก็ตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าเรื่องหลายเรื่องที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ แล้วเนี่ยนะถูกเขียนแล้วเนี่ยแล้วพอเราไม่เขียนคราวนี้ คนจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเมื่อก่อนยังรับรองในรัฐธรรมนูญเดี๋ยวนี้ทำไมไม่พูด ประเด็นอย่างนี้ก็จะทำให้ประชาชนคิดว่าเอ๊ะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ไม่ก้าวหน้านี่ไม่สู้ สี่สิบ ไม่ได้นะฮะแล้วและผลที่จะตามมาคือผลของการทำประชามติ
อืม
นะฮะ
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ผมฟังอาจารย์วุฒิสาร พูดมาคำหนึ่งคล้ายๆกับว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสภาพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ย เหมือนกับเป็นกลไกหรือแนวคิดที่ที่กังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบสิบเก้ากันยาก่อนสิบเก้ากันยา หรือเปล่าฮะอาจารย์ทวีฮะ
หลายครั้งหลายครั้ง
จริงๆหลายครั้งใช่ไหม
ที่จริงถ้าเผื่อเราดูมาตั้งแต่ ในตอนต้นอ่ะมันเป็นปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มชนชั้นนำผู้นำเชิงเดี่ยว นะฮะเมื่อใดก็ตามที่ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีอำนาจมากเนี่ยมันก็จะเกิดวิกฤตอย่างนี้ตั้งแต่พอกลุ่มท่าน แตกแยกกับกลุ่มของท่านอาจารย์ปรีดี แล้วก็ขัดแย้งกัน เลยนะฮะเสร็จแล้วก็มาถึงกลุ่มจอมพลปกลุ่มท่านจอมพลสฤษดิ์นะฮะหรือแม้กระทั่ง สิบสี่ ตุลาผ่านมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีกลุ่ม นักการเมืองกับกลุ่มทหารที่ชนกันมา merge รวมกันด้วยรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
นะฮะซึ่งมันก็ save ประเทศมาระยะหนึ่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ด้วยบทเรียนเหล่านี้ผมคิดว่าวิกฤตเหล่านี้มัน น่าจะยังเกิดขึ้นในประเทศไทย สิบเก้า กันยาไม่ใช่การรัฐประหารครั้งสุดท้าย นะครับแล้วก็ เราไม่ได้ป้องกันเฉพาะรัฐประหารเท่านั้นแต่สังคมในโลกสมัยหน้าเนี่ยความขัดแย้งกันจะมีสูงโดยเฉพาะในเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรแล้วก็เรื่องของท้องถิ่นนะฮะซึ่งผมคิดว่าท่านอาจารย์วิชาญจะรู้ดีมากเลยก็คือว่า มันจะทะเลาะเบาะแว้งกันจนอาจจะกลายเป็นปัญหาระดับชาติซึ่งพอเอาการเมืองระดับชาติเข้ามาซึ่งก็ต้องพึ่งการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะจัดขั้วจัดอะไรไม่ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยสังคมไทยมันก็ต้องไปพึ่งชนชั้นสูงเหล่านี้ ก็เลยมองด้วยทฤษฎีของชนชั้นสูงในประเทศไทยที่เรายึดถือเคารพกันมาเนี่ยว่าจะต้องใช้ประโยชน์บ้าง
แต่ถ้าเรามองวิกฤตก่อน สิบเก้า กันยานะฮะถ้าเรามองวิกฤตว่ามันคือฝ่ายบริหารบิดเบือนการใช้อำนาจใช้อำนาจอย่างช่อฉนแล้ว
ครับ ครับ
ฝ่ายตรวจสอบอ่อนแอ
ฮะ
สภาถูกครอบงำ
ครับ
องค์กรอิสระถูกครอบงำหรือซื้อได้บางองค์กร
ฮะ ครับ
เนี่ยถ้าเราถ้าเรามองโจทย์อย่างนี้อาจารย์วิสารว่าเราก็แก้สิให้ฝ่ายบริหารตรวจสอบได้ง่ายขึ้นฝ่ายบริหารควรจะมีที่มายังไง
อืม ครับ
สภาควรจะมีที่มายังไงให้สภาไม่ถูกครอบงำได้ง่าย
ครับ
องค์กรอิสระควรจะมีที่มายังไงสรรหายังไง
ฮะ
เท่านี้น่าจะพอคือใช้อาจารย์ใช้คำว่า redesign ใช่ไหมออกแบบใหม่
ครับ
ให้มันดีขึ้น
ก็ก็เห็นด้วยนะฮะแล้วผม ยังชอบที่จะให้มีมาตรการที่ที่ยืดหยุ่นต่างๆพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในการที่เราจะใช้องค์กรต่างๆเหล่านั้นในการทำหน้าที่ บางครั้งเนี่ยมีกระทั่งแนวคิดว่าเราจะยุบหรือรวมองค์กรอิสระบางองค์กรดีไหมเข้ามาแล้วก็ให้มีพลังอำนาจหรือบทบาทมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นในในแนวคิดสภาพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอย่าไปถือว่ามันจะผมจะยึดมั่นถือมั่นนะครับเพียงแต่ว่ามันมองถ้าเกิดจะพูดในทัศนะทางด้านปรัชญาก็คือผมอาจจะมองโลกในแง่ร้ายไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็มองว่าเมื่อมันไม่มีหนทางใดแล้วเนี่ย ในสังคมไทยเราจะ มองหาใครได้บ้างแล้วก็ พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสังคมไทยมันเหมือนลูกแง่ ถ้าพูดตรงแรงๆก็คือประชาชนเรานี่แหละอ่อนแอ นะครับแล้วก็เกิดปัญหาเพราะประชาชนเราโงหัวไม่ขึ้นไม่ใช่ว่าประชาชนเป็น อะไรไม่ไม่ไม่ฉลาดไม่เก่งนะครับแต่ว่าไอ้คนที่ฉลาดกว่าคนที่มันเก่งกว่าเนี่ยมันมีมันใช้ประชาชนมาเป็นเครื่องมือได้ แล้วประชาชนเมื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือแล้วมันน่ากลัว นะครับบ้านเมืองเราปัญหาเกิดขึ้นมาตลอดคือสิบสี่ตุลาเนี่ย แหม สัมผัสมาแล้วก็ไปเจอพฤษภาสามห้านะครับแล้วมาเจอ สิบเก้ากันยาเนี่ยไม่ไม่น่ากลัวนะครับแต่ก่อนสิบเก้ากันยาน่ากลัวมาก อันนี้มันจะทำยังไง
อืม
นะครับไม่มีไม่เป็นไรนะครับ
อืม
แต่ทำยังไงเราจะมีอะไรซึ่งผมก็หวังว่าสภาที่ถ้าเผื่อแม้จะมีเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีการประชุมกันเลยและรัฐธรรมนูญเราก็ สามารถยั่งยืนไปได้โดยสังคมที่มันพัฒนาไปโดยกลไกตามปกติ
ต้องถามอาจารย์ทวีตรงๆอย่างหนึ่งว่าแนวคิดที่เสนอ ความคิดนี้กลไกนี้เนี่ย
ครับ
เป็นความคิดที่เกิดจากความเป็นห่วงลึกๆหรือเปล่า ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ย การเมืองยังไม่
ยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่ง
ครับแล้วก็ยังแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย แล้วก็เอ่อ มันก็ เป็นไปได้เพราะว่าเราดูหน้านักการเมืองที่จะลงเลือกตั้งแล้วกลุ่มอะไร เอ่อ
มัชฌิมา
เอ่อเราเนี่ยนะฮะ
สมานฉันท์
ดูแล้ว ถึงขนาดมีคนเสนอนักศึกษาผมเองนะครับเวลาจัดสัมมนาเนี่ยว่า จะทำให้พวกนี้สูญพันธุ์ยังไง อย่างเงี้ย
เหรอฮะ
แล้ววันนี้ก็อ่านข่าวอีกแล้วว่า
จะทำให้พวกนี้สูญพันธุ์ยังไง
คมชจะรักษาพันธุ์บางพันธุ์ไว้แล้วก็ตัดบางพันธุ์ออกคล้ายๆกับปฏิประนอมเอา ไอ้พวกที่พอยังล้างน้ำได้นี่ก็เอาไว้ ไอ้ที่เออมัน ดำปีจนทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ขังไว้นอกประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะอาจารย์กำลังจะบอกว่า <laughs> ความคาดหวังของคนจะส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ก็ตามแต่แต่ที่อาจารย์สัมผัสมาความคาดหวังของคนที่มีต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับครับ ครับ
เขาคาดหวังถึงขนาดให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สามารถ วางมาตรการที่ จำกัดบทบาทหรือว่าตัดตอนนักการเมืองกลุ่มที่เคยสร้างปัญหาไปเลยจากวงการเมืองเลยเหรอเขาคาดหวังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รัฐธรรมนูญไม่ควร ไม่
แต่ความคาดหวังเป็นอย่างนั้น
มีครับแต่ว่าใน ฐานะผมเป็นรัฐศาสตร์นะครับผมคิดว่ารัฐธรรมนูญไม่ควรจะมีอะไรอัปลักษณ์อย่างนั้น <laughs> นะครับรัฐธรรมนูญก็จะเป็นสิ่งสูงส่งสูงค่าเป็นอัญมณีนะแต่มาตรการเหล่านี้มันจะต้องเป็นการที่จะจัดการกันเองเช่นตอนนี้คมชรัฐบาล
ครับ
จะจัดการยังไงเขาบอกพฤษภาจะเห็นผลเนี่ย นะถ้าเผื่อทำตรงนั้นได้จากพฤษภาไปจนถึงตุลาพฤศจิกาที่จะมีเลือกตั้งเนี่ย อีกห้าหกเดือนต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะใช้กระบวนการในการสร้างสมานฉันท์ต่อไปได้อีก
อืม
หลังเลือกตั้ง
อาจารย์ยอมรับว่า ที่ว่าควรจะมีกลไกนี้เนี่ยเป็นเป็นมีที่มาจากความเป็นห่วงลึกๆว่าหลังเลือกตั้ง
ครับ จะแย่
สมานฉันท์กันยาก
ครับ
เหรอฮะ